ลูกที่ 2 อยู่ในท้องนะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้ท้องชัวร์ๆกับวีโก้2 ล้านครับพี่น้องครับ นี่แหละมาเอาเลยผู้ใดมักงัวใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่ลูก ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมาอีกแล้วกับใบปอฟาร์มนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็น EP ที่ 29 แล้วนะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มีงัวเฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับมีทั้งงัวทองงัวแม่ลูกมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังค่อยๆไล่เลี่ยงกันไปเบิ่งที่ละโตเนาะสำหรับพิกัดเด้อครับก็อยู่ที่บ้านทาประไทยตำบลเกิง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเอาผู้ใดมักงัวเฟรมใหญ่ราคาเบาๆนะครับพี่น้องครับคนงบหน่อยๆอยากจะได้งัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ ไปเลี้ยงเนาะมื้อนี้ก็มีมาให้คือเก่าครับ ก็สามารถเข้ามาเบิ่งมาเยี่ยมคอกได้ทุกมื้อแล้วครับผม ก่อนอื่นกะสิพาพี่น้องนี่ไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอใบปอฟาร์มครับผม มื้อนี้ก็มีมาให้หลายตัวอยู่ครับผม
เอจะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เอาตัว แรกก่อนก็ได้ครับผม
เอาตัวแรกตัวใหญ่ๆใส่สร้างนี่นะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ทั้งยาวทั้งใหญ่เด้อครับพี่น้องครับมาเบิ่งว่าตัวนี้ท้องไปครับนี่
ตัวนี้เพิ่งผสมครับผม
ตัวนี้เพิ่งผสมนะครับเนาะ
ครับผม
เพิ่งผสมเป็น ผสมกับช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ ผสมกับช็อกโกแลตวันที่9สิงหา65นะครับพี่น้องกำหนดคลอดกับ24พฤษภา66นะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับผม
ให้ลูกมาแล้ว1ตัวนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวนี้
ครับผม
มาเอาเลยนะครับพี่น้องให้ลูกมาแล้ว1ตัวนะครับเนาะนี่การเดินการย่างกะตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับผม
ตัวนี้เอฟเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้57,000ครับผม
เปิดไว้ที่ 57,000นะครับเด้อตัวยางใหญ่นะครับพี่น้องครับ ตำหนิไม่มีราคานี่เพิ่นรวมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับผม
062ครับ
ครับ
992 1325ครับผม ID ไลน์กับเบอร์นี้ครับผม
ครับ
Facebook สลาวุธสองสีครับผม
นี่นะครับเด้อพี่น้องครับเอาสะดวกช่องทางไหนโดยที่พายางเบิ่งงัวไกลๆครับพี่น้อง นมสีหัวเป็นงัวที่เฟรมบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่เด้อล่ะสูงเท่าใดครับอีกตัวนี้
ครับผม ประมาณ155ครับผม
ประมาณ155นะครับพี่น้องครับ155ได้เด้อครับเด้อ ตัวใหญ่ตำหนิบ่มีครับพี่น้อง นี่ผู้ใดมักงัวใส่ใหญ่นะครับเนาะมาเลือกมาชมเอาเลยนะครับพี่น้อง นี่รูปร่างหน้าตาเด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวแรกนะครับพี่น้องครับเอาตำหนิไม่มีตัวต่อไปครับผม
เอาตัวท้องก็ได้ครับพี่
บัดนี้สิเบิ้งงัวทองนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเลือดต่อไปก็จะเป็นงัวทอง
ครับผม
ตัวนี้ท้องพ่อใดครับ
ท้องก็เป็น KF31 ครับผม
ตัวนี้ท้องกับ KF31 นะครับพี่น้องครับอันนี้เพิ่นมีใบมีหลอดให้นะครับเด้อเดี๋ยวพาเบิ้งไกลๆนะครับเนาะ ท้องกับ KF31 ผสมวันที่17 พฤษภาปี 65กำหนดคลอดกับ
กำหนดเพิ่นบ่ได้เขียนครับผม
ในนี่ กำหนดคลอดเนี่ยเพิ่นบ่ได้เขียนนะครับพี่น้องครับ
แต่ว่าสาวสามเทียแล้วครับ
แต่ว่าเพิ่นตรวจ3เทียแล้วเพื่อความแน่ใจนะครับ
ครับผม
ท้องชัวร์ๆนะครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวแล้วครับเอกครับ
ให้ลูกมาแล้ว หนึ่งตัวครับผม
ให้ลูกมาแล้ว1ตัวนะครับพี่น้องสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม 150พอดีครับผม
150พอดีนะครับงัวตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับเอาพาเบิ่งทางนี้นะครับสีดำๆเลยนะครับเนาะนมกะ บ่ได้มีติ่งนะครับพี่น้องครับตัวนี้เอฟเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้59,000ครับผม
ตัวนี้59,000คืองัวทองรับประกันทองนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ผู้ใดอยากจะได้งัวทองชัวร์ๆครับพี่น้องครับมาเอาที่นี่ได้เลย นี่นะครับเด้อหางกับบ่ดอกบ่แซมนะครับพี่น้องครับ อยากจะได้ตัวนี้มาเลือกมาชมเอาครับผมนี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ นี่แหละครับผม กีบเรียบกับบ่มีปัญหานะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดิน เบิ่งอีกจักรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ นี่นะครับเด้อเอาใครอยากจะได้ก็มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะ นี่เบื้องข้างทางนี้พี่น้องตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อสำหรับ59,000นะครับพี่น้อง ท้องชัวร์ๆนะครับเนาะ นี่นะครับ ตัวต่อไปครับผม
เอาเป็นงัวท้องก่อนก็ได้ครับพี่
เอาเป็นงัวทองก้อนกระไรเนาะพี่น้องเดี๋ยวไล่งัวทองกันนะครับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวทองตัวบักใหญ่ๆหนังหนาๆนะครับเด้อ มีไห่นะครับพี่น้องครับ
ลุกๆนี่ละลุก
ตัวนี้กับงัวทองนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นวัวท้องเช่นกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งว่าทอง ทองพอใดนะครับเนาะ ตัวนี้ก็สูง150กว่าเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ท้องกับปีศาจแดงนะครับพี่น้องครับนี่ท้องกับปีศาจแดง ผสมวันที่1 เมษายน 65กำหนดคลอดกับวันที่9 มกราคม 66นะครับเนาะตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวเหรอครับเอกครับ
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับผม
ให้ลูกมาแล้ว1ตัวเช่นกันนะครับพี่น้องครับเป็นงัวที่แม่กระทบบดจัดๆเลยพี่น้องครับนี่ ให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งสูงใหญ่เด้อครับตัวนี้ใหญ่ยาวพร้อมตัวนี้เอฟเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้59,000คือกันครับผม
59,000ตัวนี้คือรับประกันทองนะครับคือเพิ่นตรวจทองให้แล้วนะครับเนาะนี่59,000เช่นกันวัวอย่างใหญ่เลยสำหรับใบปอฟาร์มนะครับยังมีใหญ่กว่านี้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เด้อติ๋ม ดำสนิทเลยนะครับพี่น้องครับนี่เพชรหลังเห็นบ่นี่ พวงหางนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละหางไม่ดอกไม่แซม เบื้องข้างทั้งนี้ครับผม นี่นะครับเด้อ59,000ตัวอย่างใหญ่ ตัวนี้กับตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับผม
นมกับ
บ่มีติงครับผม
บ่นี้ติงนะครับพี่น้องครับ
บ่มีครับผม
เอาขอบหูนี่ดำดีครับพวกครับพี่น้องครับ ขอบหูอย่างนี่แหละครับเด้อบดจัดๆบดลึกๆเลยตัวนี้ ตัวต่อไปครับผม
หัวทองครับ
หัวทองนะครับ ตัวต่อไปหัวทองตัวใหญ่นี่เห็นไหมครับ
ครับนี่ครับ
โอ้นี่บักใหญ่เลยนะครับพี่น้องเด้อ ตัวอย่างใหญ่นะครับตัวนี้ ท้องกับพ่อได้ครับเอาผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้ท้องกับวีโก้2 ล้านนะครับพี่น้องนี่ ผสมวันที่15เดือนมีนา65กำหนดคลอดกับวันที่27เดือน27ธันวาอันนี้น่าจะ65เด้อครับพี่น้องครับเขียนได้นี่
ครับ
นี่นะครับ ตัวนี้บักใหญ่หนังหนาตัวนี้ตีลูกที่ใดครับอีกครับ
ลูกสองครับผม
ลูกที่2อยู่ในท้องนะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้ท้องชัวร์ๆกับวีโก้2
ครับผม
ล้านครับพี่น้องครับ นี่แหละมาเอาเลยผู้ใดมักงัวใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่ลูก ตัวนี้เอฟเปิดไทยครับ
เปิดไว้79,000ครับผม
ตัวนี้79,000ยังไงครับพี่น้องครับนี่เบิ้งไทยบึกๆเลย นี่บึกบึกบึมบึมนะครับพี่น้อง ตำหนิไม่มี เบื้องการยางไปน้ำครับพี่น้องครับ นี่ฮะนี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับนี่แข้งขาดำดีเลยนะครับเนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับสูงเท่าไหร่ครับเอ็นนี่
สูงตัวนี้น่าจะแต่150นี่แหละครับพี่
แต่ 150นะครับว่าตัวสูงอยู่ที่พี่น้องครับมันต้องเป็นลึกๆนะครับเนาะ
ครับมันเป็นลึกๆนะครับผม
ลึกๆก็ที่ว่ามองว่าสูงจริงๆตัวสูงมากเลยครับพี่น้องเด้อ นี่โอ้ ท้องกับวีโก้2 ล้านตัวนี้เด็ดเลยครับพี่น้องครับเอาเบิ้งจะชัดไกลๆแบบนี้เลย ตำหนิไม่มีนะครับเด้อ ยังไง79,000ตัวต่อไปครับบัดนี้ครับ
เอาเป็นแม่ลูกก็ได้ครับ
เอาเป็นแม่ลูกตัวนี้นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ ลูกนะครับแม่ลูกซึ่งเป็นตัวผู้อยากจะหาไปคุ้มฝูงนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เด้อเป็นวัวแม่ลูกอันนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
ลูกตัวนี้บ่มีใบไหมครับพี่เอา
อันนี้ลูกบ่มีใบนะครับพี่น้องครับเอานี่แหละ
ครับผม บ่การันตีดอกครับผม
เขากับเบิ้งตัวเอานี่แหละพี่น้องครับเบิ้ง
ครับ ไปดับไป
ลูกตัวผู้นะครับพี่น้อง จักเดือนแล้วครับตรงนี้
3 เดือนกว่าครับผม
ประมาณ 3 เดือนกว่าได้ครับพี่น้องครับ นี่ย่างใหญ่นะครับเนาะแม่นี่ผสมไหมครับ
ผสมแล้วครับนี่ครับ
แม่นี่ผสมเลยเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่โอ้สูงใหญ่ครับ160ด้วยไม่ถึง
น่าจะประมาณ160 ครับผม
น่าจะ 160ได้เด้อครับตัวนี้บักใหญ่เด้อพี่น้องครับ ผสมกับช็อกโกแลตนะครับเนาะนี่ช็อกโกแลต ผสมวันที่5 สิงหา65กำหนดคลอดกับวันที่20 พฤษภา66นะครับเนาะลูกที่ใดครับตัวที่ผสมไป
เป็นลูกที่สองครับผม
ลูกที่2นะครับตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่เนี่ยเอาตัวนี้ที่ผสมช็อกโกแลตกับไอ้ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องครับเมื่อกี้เนาะ เอฟเปิดไว้เท่าไหร่ครับครูนี่
เปิดไว้87,000ครับผม
อันนี้87,000นะครับเด้อพี่น้องครับอันนี้เนื่องจากเป็นงัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัว อย่างใหญ่นะครับเด้อตัวนี้กับลูกตัวผู้เมื่อกี้นะครับเนาะ ตำหนิบ่มีหรอกครับกีบเล็บบ่มีปัญหานะครับเด้อนี่ นมกับบ่มีติ้งนะครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดอยากจะได้งัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับมาเอาเลยนะครับเนาะนี่
ได้
ตัวผู้นะครับเนาะ เห็นไปพี่น้องครับนี่ 87,000 นะครับเด้อพี่น้อง นี่ น่าจะเห็นชัดแล้วเนาะ 87,000 แต่ว่าตัวนี้นี่ใหญ่ครับพี่น้องครับเอา ผู้ใดมักใส่ใหญ่ตัวนี้เลย ตัวต่อไปครับผม
เอา จุดแดงก็ได้ครับ
นี่มาแล้ว 87,000 พี่น้องครับคู่นี้นะครับเด้อ 87,000 นะครับเนาะอันนี้บักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับอย่างใหญ่เลยผู้ใดมักงัวใหญ่บ่ควรพลาดคู่นี้ครับพี่น้องครับ นี่ ตัวต่อไปตัวนี้นะครับเด้อ โอ้น้ำเมือกออกพี่น้องตัวนี้ แดงใหญ่คือกันตัวนี้ผสมไว้เห็นไหมครับนี่
ผสมไว้แล้วครับ
ผสมไว้แล้วนะครับเด้อตัวนี้เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันว่าเพิ่นผสมพอใดไว้นะครับเนาะ ตัวนี้ผสมกับสติงเล201นะครับพี่น้องครับตัวนี้กับบักใหญ่แล้วก็แดง แดงดีพร้อมนะครับพี่น้องครับ ผสมวันที่9สิงหา65กำหนดคลอดกับวันที่24พฤษภาปี66นะครับเนาะเอาแดงไงตัวนี้ให้ลูกมาแล้วจักตัวครับ
ให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับผม
ให้ลูกมาแล้ว1ตัวนะครับพี่น้องครับนี่ให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งบักใหญ่สูง150กว่าอยู่เนาะ
ครับผม 150บวกครับผม
ตัวนี้ 150บวกโบดจัดนะครับพี่น้องเอาเอฟเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้55,000ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 55,000นะครับพี่น้องครับเปิดไว้ 55,000นี่ผสมใหม่นะครับเนาะ มีเมือกออกนะครับพี่น้อง เบื้องข้างทางนี่นะครับพี่น้อง นี่ โบดดีเลยนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะชมนะครับแดงดีบ่มีเปรี้ยวบ่มีด่างเลยเด้อพี่น้องครับนี่ เอาราคาอีกเทื่อครับเอ๋ครับ
เปิดไว้55,000ครับผม
55,000ตัวนี้นมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ 55,000นี่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องครับนี่มาหามาเลือกเอาโลด
ครับผม
จากใบปอฟาร์มนะครับ อันนี้เพิ่นส่งทั่วประเทศเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาผู้ใดอยากจะได้ก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ครับ เด็ดเลยนะครับ 55,000อย่างใหญ่งัวเฟรมใหญ่ราคาเบาๆครับพี่น้องเอา ตัวต่อไปครับผม
นี่เลยครับ
ทางนี้ก็มีอีกอยู่2ตัวเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
เบิ่งถ่ายอย่างอลังการเลยตัวนี้
เอา คาเบาๆก่อนก็ได้ครับนี่
ตัวนี้ครับเบาๆท่านพี่น้องครับเป็นงัวโบดนะครับเนาะ
ครับผม
บ่รู้ว่าท้องไปตัวนี้
ตัวนี้ท้องว่างครับผม
ตัวนี้ท้องว่างบ่ท่านผสมนะครับเนาะ
ครับผม
ท้องว่างอยู่นะครับเด้อเป็น งัวโบดสูงกับสิประมาณ140นี่แหละครับพี่น้อง140บวกๆนะครับเนาะ
ครับ
ลึกๆให้ลูกมาได้จักตัวครับจังซี่
ให้ลูกมาแล้วประมาณ2ตัวครับ
ประมาณ2ตัว
2 ถึง 3ตัวประมาณนี้แหละครับ
ของเอนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
35,000ครับผม
ตัวนี้ 35,000นะครับงัวตัวใหญ่ราคาเบาๆนะครับเนาะ
ครับ
35,000เอา
ต่อรองได้อีกครับผม
จิมดำ ต่อรองได้อีกส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวนี้มาเอาเลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้ออยากได้มาเอาเลยเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องเอา ขีบเล็บแข้งขานะครับพี่น้องครับ นี่เด้ออยากจะได้มาเอาเลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้บ่มีนะครับตัวนี้เนาะ
บ่มีครับผม
ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับพี่น้องเด้อ เพียง 35,000เองตัวนี้ตัวยังไงเด้อครับพี่น้องครับงัวโบดตัวนี้เนาะ นี่เบื้องทางหลังนะครับพี่น้อง เปรี้ยวปันมีบ่นะครับ บ่มีนะครับผม ตัวต่อไปครับผม
นี่ครับ
โอ้ตัวต่อไปอยู่เสาไฟนี่นะครับเนาะ
แม่แยก
ไอตัวผู้นี่ลูกของแม่ใหญ่เด้อครับเด้อบัดนี้สิพาเบิ่งแม่แยกลูกเอาไปกับลูกแม่แยกลูกตัวนี้ก็ยาวใหญ่คือกันสูงก็สิ150ได้อยู่แล้วพี่น้องครับตัวนี้บักยาวเป็นแม่กระทบใหญ่ๆ ให้ลูกมาจากตัวแล้วครับเองสิ
มาแล้วตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่ง
ครับผม
หนังหนานี่ไอ้กล้ามเนื้อหลายเด้อครับพี่น้องครับแข้งขาบักใหญ่เลยตัวนี้นี่เนาะ นี่นะครับเอาให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวงัวยังสดๆซิ่งๆอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้เอฟเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้49,000ครับผม
อ่ะตัวนี้บักใหญ่ครับ49,000เองพี่น้องครับ
ซื้อไปล้อผสมได้เลยครับผม
เอาไปนี่ล้อผสมได้เลยนี่รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่ อ่ะแข้งขาเด้อครับพี่น้องเด้อตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับผม
ตำหนิไม่มีนะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่เด้อจิ้มดำสนิทครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่เด้อเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ49,000ตัวอย่างใหญ่ครับผม อ่ะ เห็นว่ามุมนี้นะ อ่ะ ตัวใหญ่ๆยาวๆเลยพี่น้องครับ อ่ะนี่ อ่ะเห็นชัดว่าพี่น้องครับ ตัวต่อไปครับผม อ่ะนี่ตัวนี้ท้องนะครับพี่น้องครับนี่ตัวบักใหญ่นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพุ่นอีกหลายตัวอยู่เลยครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งด้านนี้นะครับพี่น้องครับ อ่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Boonchoo น้ำเนเด้อพี่น้องอ่ะ
เอาเป็น
ทางนี้
แม่แยกลูกครับผม
อันนี้ก็แม่แยกลูกคือกัน
ตัวนี้ก็ขึ้นแล้วแต่ท่านได้ผสมครับ
อันนี้ก็ขึ้นแล้วแต่ว่าบ่ทันผสมนะครับเนาะ
ซื้อไปผสมได้เลยครับ
อันนี้ยาวใหญ่คือกันครับพี่น้องครับตัวนี้ให้ลูกมาเลยจักตัวครับจัง
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับผม
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับพี่น้องครับนี่แม่ขอบแดงๆใหญ่ๆขอบหูดำๆนะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ มาเบิ่งตัวใหญ่ๆยังสิเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้นี่ทั้งใบปอเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
49,000ครับผม
ตัวนี้49,000บักอย่างไงนะครับสูง150กว่านะครับนะนี่ตัวใหญ่ๆยาวๆเลยครับพี่น้องเอาผู้ใดมักงัวโครงสร้างไงก็เอาตัวนี้ไปก็ได้พี่น้องครับราคาเบาๆราคาไม่แรงนะครับเนาะ นุ่มกับโบมีติง หางดำปืนพวงหมกใหญ่ครับผม นี่เด้อ49,000ก็บ่มีตำหนินะครับตัวนี้เนาะ
ตำหนิครับ
ตำหนิไม่มีครับพี่น้องเอา นี่แหละ ตัวอย่างใหญ่เลยเดี๋ยวจะพาดูตัวต่อไปครับผมมาตัวไหนครับ
แม่ลูกก็ได้ครับที่
อันนี้ก็มีแม่ลูกไห้นะครับทั้งนี้พี่น้อง มาเบิ่งว่าลูกอันนี้ลูกตัวผู้หรือตัวเมียตัวแม่นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ลูกตัวเมียแดงดีๆครับผมลูกก็สิประมาณ2 เดือนนี่แหละพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าลูกพอตัวไหนเนาะอีตัวนี้
เดี๋ยวได้ครับมีใบอยู่ครับ
อันนี้มีใบมีหลอดไห้ด้วยครับพี่น้องลูกเลี่ยมบักงามเลยครับตัวยาวๆเลยตัวนี้ นี่ขอบหูดำๆหูสั้นๆครับพี่น้อง ผู้ใดมักบรามันก็เอามาเอาตัวนี้ครับคู่นี้ครับผม ลูกตัวเมียนะครับเด้อ นี่จิ้มดำ
ไม่เห็นหรอ
นี่แผ่นหลังนะครับเนาะ นี่อย่างให้เบิ่งนะครับเนาะ
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวครับให้เพิ่นหาใบจะเข้ากันนะพี่น้องเด้อ งัวหูเฉียงๆเด้อพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ สูงใส่กับสิประมาณ140บวกลบนี่แหละครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นหาใบจะเข้ากันนะครับพี่น้อง นี่
นี่ปะ
เฮาเบิ่งกับเบิ่งงัวไปก่อนนะครับเนาะ เพิ่นว่ามีใบมีหลอดให้อยู่ว่าซั่นนะครับเนาะ
นี่ครับ
อันนี้ของลูกเนาะครับเนาะ
ครับของลูก
เป็นลูกของไอ้ช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องเอาผู้ใดใส่ช็อกโกแลตไว้ก็ผลงานนี่ก็ตัวที่เห็นนะครับพี่น้องยกข้างหน้านี่แหละ เกิดวันที่ 23 มิถุนา65นะครับพี่น้องครับ กะเดือนกว่าๆทั้งเต็ม2เดือนสำตัวนี้พี่น้อง
ครับผม
เอา เดือนกว่าๆยังไม่เต็ม2เดือนเลยลูกของช็อกโกแลตแม่ท่านเนี่ยผสมไว้ที่น้ำลูกหน่อยอยู่
ยังครับผม
ลูกยักษ์โตแล้วครับตัวนี้
ลูกสองลูกแรกครับลูกสองต่อไปครับ
ตัวนี้ลูกแรกนะครับเด้อช็อกโกแลตตัวนี้นะครับเนาะลูกที่2ตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ เห็นว่า ออกไปข้างพุ่นแล้วเดี๋ยวน้ำมืออีกชัดๆเอามาเบิ่งว่าคูนี่ทางไอ้เอ๊ะนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 67,000 ครับผม
อันนี้ 67,000นะครับเด้อไฟกำลังหางัวแม่ลูกงามๆตัวแม่อยู่นะครับเนาะ 67,000 คู่นี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเอาโทรไว้ได้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ตัวงามอยู่เด้อครับพี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะ ตำนี้บ่มีนะครับพี่น้องครับ
บ่มีครับผม
เล็บบ่เห็นพี่น้องอยู่ขี้ตมกะเบิ่งยุคบ่ไหนมีปัญหาครับ ตัวต่อไปครับผม
ครับ
ต่อไปก็ที่เป็นไอ้เฟรมใหญ่ๆหนาๆคือกันนะครับเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้มาเบิ่งกันว่าท้องผสมไว้แล้วเนาะ
ครับผมผสมไว้แล้วครับ
ตัวนี้กับผสมไว้คือกันนะครับพี่น้องครับช็อกโกแลตเนาะนั่นแหละผลงานเราเห็นไปแล้วเกิดกับแม่เมื่อกี้นะครับเนาะอันนี้แม่ใหญ่ขึ้นมาอีก ผสมวันที่9 สิงหา65กำหนดคลอดกับวันที่24 พฤษภาคมปี 66นะครับพี่น้องเอา ตัวนี้ให้ลูกมันเลยจักตัวครับ
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับผม
หนึ่งตัวตัวนี้ก็สูงใหญ่คือกันนะครับเด้อ145บวกได้นะครับพี่น้องครับ
ประมาณ145ครับผม
นี่นะครับเด้อขอบหูดำๆตัวแดงดี นี่แหละครับจิ้มดำๆนี่แหละถ่ายปูดๆเลยนี่แผ่นหลังนะครับเนาะเอา ตัวนี้ผสมไว้ให้แล้ว เอฟเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้49,000ครับผม
ตัวนี้ 49,000เด้อครับเด้อย่างแดงครับพี่น้องครับ ตัวนี้เบิ่งใกล้ๆนี่ลึกๆอยู่เด้อครับนี่ เด้อ จะพาเบิ่งทางหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ นี่รูปร่างหน้าตาขอบ หูดำๆนี่แหละกีบเล็บกับบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้องอ่ะ 49,000เด้อครับพี่น้องครับ นมกับสี่หัวอยู่เนาะ
ครับผม
นมสี่หัว ตอนนี้บ่มีครับพี่น้องครับมักแบบใดมาเลือกเอาราคากับ พอต่อเอาสุโตอยู่ครับผมนี่ราคาไม่แรงนะครับเนาะ เห็นไหมพี่น้องตัวต่อไปครับผม
ก็ราคาเบาคือกันครับ
บัดนี้ก็ราคาเบาๆคือกันนะครับเด้อ อยู่ทางนี้หุ่นอยู่ในป่าก็มีอีก
ราคาเบาๆ
ตัวหนึ่งอยู่
เอาไปใส่หญ้าครับพี่
ฮะ
ราคาเบาๆครับ
อ่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ขึ้นอีหล่า ลุกขึ้น
ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว อ่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้นลูก เออ อ่ะ นี่นะครับเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้ก็บักใหญ่เด้อครับ สูงก็สิแตะ 150 ได้อะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัวแยกลูกเนาะ
ครับ งัวแยกลูกครับผม
บ่ทันผสมนะครับ
ยังครับผม
น่าจะให้ลูกมันละตัวหนึ่งเลยพี่น้องตัวนี้
ครับผม
อ่ะ นี่ตัวนี้บักใหญ่เด้อครับเด้อ ผู้ใดมักเฟรมใหญ่ๆแบบนี้ เอาที่ว่าราคาเบา ตัวนี้เบาส่ำใดครับเอกครับ
39,000 ครับผม
<laughs> อย่างใหญ่นะครับ 39,000 เด้อพี่น้องตัวนี้ บักอย่างใหญ่เด้อครับ ใหญ่คักอีหลีพี่น้องครับ ตัวนี้ 39,000 นะครับเนาะ อ่ะ ย่างอ้อมๆให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ นี่เทียบกับเอเบิ่งสูง 175 พี่น้อง งัวตัวนี้สูง 150 พุ่นเด้อ ราคา
ครับผม
39,000 นะครับเนาะ นี่เนาะ
กินหญ้าเก่งครับ ขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆครับ
กินหญ้าเก่งว่าซั่นว่า บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับนมก็บ่มีติ่งนะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
อ่ะ กีบเล็บก็สิเหียนดีเด้อครับเด้อ เบิ่งใกล้ๆนี่แหละ 39,000 โตบักใหญ่ครับพี่น้องครับ หาใส่อีกครับ นี่ อ่ะ ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ก็ราคาเบาคือกันแม่นบ่ครับ
เบาคือกันครับผม
ตัวนี้ก็อย่างเบานะครับพี่น้องครับ เออ ตัวนี้ก็ราคาเบาเช่นกัน แดงใหม่ย่างคักเลยตัวนี้นะครับเนาะ อ่ะ นี่ ตัวนี้ไอเป็นวัวแยกลูกเช่นกัน ตัวใหญ่ๆลึกๆแดงใหม่ๆ ตัวนี้ให้ลูกมาจักตัวครับ
ให้ลูกมาแล้ว 1 ถึง 2 ตัวครับผม
1 ถึง 2 ตัว บ่ทันผสมไว้เนาะ
ยังครับผม
อ่ะ ตัวนี้ยังไม่ผสมนะครับพี่น้องครับ ยังท้องว่างอยู่ ใครอยากจะได้ ตัวนี้สูงเท่าไหร่ 145 ได้ปะ
145 นี่แหละครับ
ประมาณ 145 นี่เด้อพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ จิ๋มนะครับเนาะ นี่แผ่นหลังนะครับพี่น้อง เห็นชัดบ่ นมกับบ่มีติ่งนะครับเด้อ เอามันแก่ขี้ตมจักหน่อยนะครับตัวนี้
ครับผม
อ่ะ ตัวนี้เอฟเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 39,000 คือกันครับ
39,000 เช่นกัน ตัวอย่างใหญ่เช่นกันนะครับเด้อ ตัวนี้พี่น้องครับ นี่ 39,000 ได้
เอาใส่คู่ก็ลดได้อีกครับผม
คันยกคู่ 39,000 ไปนี่ได้ลดได้อีกว่าซั่นครับ พี่น้องครับ อาจจะลดได้อีกเยอะนะครับ เรื่องส่งฟรีนี่ทั่วภาคอีสานนี่มันส่งฟรีให้อยู่แล้วครับ
ครับผม
เอาพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับ มีทั้งงัวท้องแม่ลูกผู้แม่ลูกแม่นะครับ พี่น้องครับ อ่ะ มื้อนี้ก็มีแค่นี้นั่นเองเนาะ
ครับผม ครับ มีแค่นี้แหละครับพี่
อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่แหละครับ สำหรับใบปอฟาร์ม EP ที่ 29 นะครับ ชอบตัวใดมักตัวใดก็มาเลือกมาชมเอาได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ